รถขับมันมาก user ทุกคน รถขับโคตรมัน ไม่สะบัดเลย อุ้ย คือ BM คันเมื่อกี้มันจะมีแบบลูกแบบว่าลูกดื้อๆบ้างนิดนึง แต่คันนี้คือแบบโตเอียดเลย โอ้โห640เมื่อกี้มีใครมองทันไหม Vision น่ะปกติมันว่ามันโกงอยู่แล้ว เพราะว่าโมเดลมันดี บวกกับมาเจอร่างนี้เข้าไปแม่งแบบว่าเลี้ยวไม่ปัดเลย เลี้ยวไม่ปัดไม่อะไรทั้งสิ้นแบบว่า เนี่ยดูดิลงพื้นมาปุ๊บไปได้ต่อเลี้ยวได้ต่อแบบชิวๆเลี้ยวแบบไม่ต้องเบรกเนี่ย คนตามลำบากครับ เอาง่ายๆไม่ต้องพูดถึงคนตามหรอก ถ้าคนเนี้ยใครก็ได้ขับคันเนี้ยเราไล่เคสอะ
ใช่ประมูลเหมือนกันครับ
ประมูล Vision เหรอครับ
ใช่ครับใช่
ขอลองหน่อยนะพี่ขอลองหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับ
ขอบคุณครับผมไอ้เชี่ยใช่เหรอพี่ไม่ใช่ประกอบเหรอโอ้เชี่ยอันนี้คือ Vision นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะหูเสียงโคตรเท่อะเฮ้ยอู้เสียงแม่งโคตรล้ำอ่ะเฮ้ยอู้อุ้ยเฮ้ย Vision มันจะเป็นประกอบไม่ใช่เหรอ ประกอบ gen แรกอ่ะ โอ้โหผมว่าคันนี้แม่งก็ยึดเกาะดีอ่ะ โอ้ทุกคนครับ startown รถขับมันรถขับมันมากทุกคนรถขับมันมาก รถขับมันมากทุกคนไอ้เหี้ยผมบอกเลย รถขับมันมาก user ทุกคน รถขับโคตรมัน ไม่สะบัดเลย อุ้ย คือ BM คันเมื่อกี้มันจะมีแบบลูกแบบว่าลูกดื้อๆบ้างนิดนึง แต่คันนี้คือแบบโตเอียดเลย โอ้โห640เมื่อกี้มีใครมองทันไหม Diamond Head มีรถประมูลนะครับทั้งหมด9คันนะครับ9คันนะ แกบอกว่าเป็น9คัน โอ้โห จากใจบ้าทุกคน Vision แม่งโกงอยู่เลยเว้ยโมเดลมันอะคือ Vision อะโมเดลมันโกงอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวนะจังหวะ boost เบรกต้องจับจุดให้ได้เหรอ Vision อะโมเดลมันโกงอยู่แล้ว เพราะว่ามันรถมันเตี้ยนะครับ แต่เนี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบว่า Vision ซูเปอร์ไซย่าแบบ Vision ล่างแบบ Vision ล่างแบบว่า Vision ล่างแบบล่างไม่สะบัดล่างต้นแรงปลายแรงอะเมื่อกี้ผมแบบผม boost เบรกถ้าเกิด boost เบรกสัก3 เดือนเมื่อกี้ แม่งขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้ขึ้น600ป่ะคือแบบว่ามันดูดิอันนี้คือโง่เองนะครับ เอออ่ะดูดิก่อนไม่เต็มนะ เพราะรถมันเตี้ยมันเลยบูทง่ายเว้ย แต่เมื่อกี้ไม่ติดนะบูทไม่โดนด้วยอะไม่เป๊ะ เนี่ยแต่แม่งก็คือแบบว่าโอกาสติดมันเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะรถมันแทบไม่เด้งเลยดูดิ รถเสียไม่อย่างเท่อะ ดูดิเลี้ยวแบบไม่เบรกนะ เอา ไอ้เหี้ย แล้วคิดสภาพดิคนขับแก๊งดับเบิลเฮดอะลั่นๆอะมาขับคันเนี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย สู้ยากครับสู้ยากแม่งสู้ยากมากผมบอกตรงว่าสู้ยากมากทุกคน สู้ยากมากจริงๆ ตำรวจตามลำบากนะไอ้เหี้ยแล้วคือ Vision แม่งแบบ รถโมเดลมันดีอยู่แล้วล่ะพอมาเจอ ใส่เข้าไปแบบเหมือนใส่เครื่องใหม่อ่ะมันยิ่งโกงอ่ะ ไอ้เหี้ย ดูดิ ดูดิบูททีแม่งพุ่งเลย10ผมก็ต้องให้10อ่ะประมูลอ่ะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 เหินใหม่ปะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเหินใหม่ปะเนี่ยเฮ้ยเหินใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยเหินใหม่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เมื่อกี้คือเหี้ยอะไรก่อน กูชนแท็กอะไรอ่ะ โอ้โหแรงไป โอ้ดูดิ ไอ้เหี้ย โอ้โหแรงเกิน ใช่ Vision น่ะปกติไหมว่ามันโกงอยู่แล้วเพราะว่าโมเดลมันดี บวกกับมาเจอร่างนี้เข้าไปแม่งแบบว่าเลี้ยวไม่ปัดเลย เลี้ยวไม่ปัดไม่อะไรทั้งสิ้นแบบว่า เนี่ยดูดิลงพื้นมาปุ๊บไปได้ต่อเลี้ยวได้ต่อแบบชิวๆ เลี้ยวแบบไม่ต้องเบรกเนี่ย คนตามลำบากครับเอาง่ายๆไม่ต้องพูดถึงคนตามหรอกถ้าคนเนี้ยใครก็ได้ขับคันเนี้ยเราไล่เคสอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยจะพามาเจอ จากคนลากกลายเป็นคนโดนลากเลยอ่ะดูดิ อ่ะดูดิ คมอยู่นะ คมอยู่นะบอกก่อนนะคมอยู่นะ เอาเสียโคตรเท่อะ เอาดูเลี้ยวเดี๋ยวเอาดูดิเอา ยังไงอ่ะเอากูชนเลยเอา ทางตรงใครจะไล่ถ้าเกิดบูทคล่องๆอ่ะบูทคล่องๆเดี๋ยวเมื่อคัดคล่องๆอ่ะใครจะไล่ดีกว่าคันเนี้ย เลี้ยวไม่ปัดเลยทุกคน ถือว่าครบครับครบมากครบมาก เออ ทางตรงใครไล่ก็ไล่หรอกวะไม่ต้องทางตรงหรอกในเมืองอ่ะ ในเมืองใครไล่ก็ไล่เหอะไม่ใช่ผมว่าหนึ่งอ่ะ จริง ไม่ไหววะ โอ้โห นี่ขนาดมาขับโง่เนี่ย แม่งสุดเกิน